สวัสดีครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม Forza Horizon สี่ อีกครั้งนะฮะ ซึ่งอาทิตย์นี้ไม่มีรถใหม่เข้ามานะครับผม แต่ว่ามันมีรถคันหนึ่งนะคือ Mercedes-Benz AMG จี ที โฟร์ นะฮะ คันนี้ คันนี้นี่แหละที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่นี่แหละ นะครับผม ซึ่งคันนี้เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าเป็นรถแรงนะ เพราะว่าในประมูลเนี่ยก็ยังมีขายอยู่ แต่ว่า ราคาเนี่ยแหละปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างแพง นะ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ ซื้อมาจากประมูลเลยนะ ก็ซื้อมาได้ราคารอประมาณ หนึ่งล้านนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมเข้าไปดูเนี่ยมันราคาก็มี สิบ ล้านแล้วนะครับ ผมเจอถูกสุดก็ประมาณ แปดแสน นะ แต่ว่า ก็นะ มันก็แค่เอาง่ายเลนเลนราคามันอยู่ประมาณ แปดแสน ถึง สิบ ล้าน ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนะ สำหรับสำหรับใครที่เพิ่งเล่นเนี่ยราคานี้ค่อนข้างแพงเลยนะ มาเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองขับเจ้าคันนี้ดูดีกว่านะ ว่ามันจะ ดีสมราคาสมกับราคาที่ผมซื้อมาหรือเปล่านะ โดยคันนี้เนี่ยผมได้แต่งไว้แล้วแหละ นะ ก็จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา โอเค เราไปหาห้องแข่งเลยดีกว่า คลาสรถที่ผมแต่งเนี่ยผมก็จะแต่งไว้ประมาณ คลาส เอส หนึ่ง นะ จริงๆ รถคันนี้เนี่ย stat เดิมๆมันค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เพราะว่า speed ของมันเนี่ยค่อนข้างสูง ผมเลยแต่งเป็นคลาส เอส หนึ่ง ซะเลยนะครับ จริงๆคลาส A ก็ได้นะ แต่ว่า มันจะแต่งยากไปสักหน่อย นะครับ โอเคเราได้ห้องแล้ว โหแต่เป็น winter เหรอ โอเคมา winter ก็ winter วะ จัดไป โอเค มาฮะ ผมลืมบอกไปนะว่าคันนี้เนี่ย มันก็มีแจกในอาทิตย์นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปเล่น เพื่อรับคันนี้ได้นะ มาฮะ คันนี้มีถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีเกียร์อยู่เก้าเกียร์นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นข้อเสียเลยแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบรถที่มันมีเกียร์เยอะ ต้องบอกเลยว่าผมแต่งรถให้มันคุมง่ายนะ เพราะว่ารถคันนี้เออรถคันนี้เนี่ยความเร็วมันค่อนข้างที่จะ สูง นะครับ stat เดิมๆมันเนี่ยถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสาม ได้มั้ง ซึ่งก็แรงมาก เฮ้ยว่าไงเล็กซัส เล็กซัสเอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบผมจะเบียดตกซะหน่อย ไม่ได้ไม่ได้ เกลียดด่านหิมะจริงๆอะ ถนนมันลื่นมากๆ โอเค ผมนำละ โอ้โห ไหนรถมันเร็วกว่าเราซะงั้นนะ อื้อ <laughs> เฮ้ย โอ้โห nice driving ไหมล่ะ <laughs> อย่าเบียดนะ อย่าเบียดเรานะ บอกเลย ผมมี trick ผมมี trick ชนเยอะ เล่นบทนี้ไม่มีคำว่าใจดีฮะ มา หวังว่าอู้ทำไมรถมันเร็วอ่ะ มันเร็วจังเลยอ่ะ เร็วจัดอ่ะ โอ้โห ดูดิ ผมว่าทางตรงยาวผมสู้ไม่ได้นะเนี่ย โอเค โอเค ต้องปิดลายแซงมันไว้ ต้องดูครับว่า เขาจะเล่นเก่งหรือเปล่านะ เขาจะสามารถแซงผมได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ผมต้องปิดลาย ไม่ให้เขาแซงนะ อ้าว <laughs> ก็คิดว่าตามเราอยู่ อยู่ไหนซะแล้วล่ะ แหม รถคันนี้ก็ คุมง่ายดีนะ ผมว่า ความเร็วก็ แรงด้วย ถือว่าใช้ได้เลยอะ โอเคฮะ ผมขอเปลี่ยนฤดูนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ค่อยถูกกับฤดู winter สักเท่าไหร่ โอเคฮะ ฝนตกซะด้วย แต่ไม่เป็นไร ก็ยังดีกว่าหิมะตกแล้วนะ อื้อ โอ้โห ลื่นจัด <laughs> มีคนขับชนมุม ไป อุ้ย รถเรา รถเราจะดิฟอย่างเดียวเลยเหรอไง โอเค ขับค่อนข้าง ค่อนข้างยากนะ เอาจริงๆ เหมือนจะง่ายก็ไม่เชิงอ่ะ คือรถมันยาวด้วยแหละ ผมว่า มันก็เลยแบบ คุมยากๆหน่อย เกมนี้เวลาพวกรถยาว มันค่อนข้างที่จะคุมยากนะ สำหรับผมเนี่ย นะฮะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าผมอยากขับเข้าใกล้รถตู้สีชมพูยังเลยอะ อยากรู้ยัง ทำไมมันกล้าเอาลายสีชมพูวะเนี่ย สงสัยชอบสีนี้ ลองไปดูฮะ ตอนนี้นาทีสี่ อ่ารถลายน่ารักจังเลยอะ <laughs> โอ้ไม่ให้เราแซงด้วย เบียดเราด้วย โอ้ ได้เพื่อน เอ้า อะไรอ่ะ โอ้ เออ อย่าตก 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 โอเค โค้ง โค้งอันตราย โอเค ได้อยู่ สวย โอ้ที่หนึ่ง ผมไม่น่าจะได้ที่หนึ่งแล้ว เนี่ย โค้งสุดท้ายแล้ว โอเค ที่สอง มาด่านที่สองโอ้โหด่านนี้ ยังเกลียดเลยอ่ะ โค้งมันเยอะอ่ะแล้วด่านมันค่อนข้างสั้นด้วย และประเด็นคือรถเราไม่ได้แต่งมา <laughs> สำหรับด่านแบบนี้ด้วยนะ ไปไม่รู้จะไหวหรือเปล่า รถคันไหนที่เข้าโค้ง ง่ายๆนี้ได้เปรียบแน่นอนนะด่านนี้ เอามาแตงหลุดแล้วหลุด checkpoint แล้วน่ะ ใช่ไหมน่ะ นั่นไงหลุด checkpoint โอเคเราที่หนึ่งแล้ว ต้องปิดลายไม่ให้แซงฮะ ด่านนี้ถ้าโดนแซงก็เอาคืนลำบากบอกเลย โอเคผมอาจจะใช้สมาธินิดนึงนะ ด่านนี้มัน ค่อนข้างที่จะยาก สำหรับรถที่ไม่ได้แต่งมาเพื่อ เพื่อเขาเรียกว่าไงเพื่อให้มันเข้าโค้งง่ายๆอ่ะ จริงๆผมรถคันนี้ผมก็แต่งมาให้มันเข้าโค้งง่ายๆอยู่นะ แต่มันก็ไม่เห็นง่ายเลยว่ะโอเค อือ ค่อยๆค่อยๆ พลาดคือจบบอกเลย สมาธิสำคัญที่สุด โอเค ได้อยู่ได้อยู่ไป สวย ชิป อีกไม่ไกลอย่างเส้นชัยแล้ว อดทนไว้ โค้งข้างหน้าก็เส้นชัยแล้ว เยี่ยม โอ้ ยากแฮะ โอเคตาสุดท้ายโอ้โหด่านนี้ ทำไมด่านที่มันเป็นแลบค่อนข้างเยอะเลยเนี่ย รถผมไม่ได้แต่งมาแบบนี้ด้วยสิ ลุย ผมชอบเสียงเครื่องนะ เครื่องที่ผมใช้นี่เป็นเครื่องเดิมๆเลย ไม่ได้เปลี่ยน แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่ารถคันนี้มีให้เปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์ โอเค ดอทข้างหน้าผมจะแซงได้ไหมเนี่ย เพราะว่ามันขึ้นชื่อเรื่องความเร็วอยู่แล้ว เราต้องแซงได้สิ เพราะเราเชื่อมั่นในรถของรถเรา โอ้โห เกือบ ไม่ใช่เกือบแซงได้นะ เกือบหลุด เกือบหลุดโค้ง ไม่เป็นไร จี้ตูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็พลาด เพราะผมคิดว่าเขาต้องพลาด ถ้าไม่พลาดก็ ก็ไม่พลาดไง จะให้อะไรได้ โถ่เอ้ย ผมแซงไม่ได้อ่ะ รถเขาเร็วมากเลยแต่ก็อย่างว่าแหละ ผมว่ารถเรามัน ไม่ได้แต่งมาเป็น lap time ไง แต่ความเร็วมันก็ไม่ มันก็ไม่ได้เร็วด้วยนะ จะว่าไงดีอะ Catch me if you can เอางั้นเลยเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ อ้า มันท้ายเราชน <laughs> เราชนกำแพงเองกันสิ โต โอเคฮะ ก็สรุปโดยรวมของรถคันนี้เนี่ย ผมมองว่ามันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ซึ่งถ้าใครจะเอาไปเล่นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้แต่งเป็นคลาส เอส หนึ่ง แล้วก็จูนพวก downforce ไว้เยอะๆนะครับ ความเร็วเนี่ยอาจจะยังสู้รถอื่น ไม่ค่อยจะได้นะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือเราด้วยนะ บางทีเพื่อนๆเอาไปเล่นเนี่ยอาจจะ work ก็ได้ อาจจะดีก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเล่นเองก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ และอีกอย่างเนี่ยรถคันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เอาไปเล่นเนี่ย จะเก็บสะสมไว้ก็ได้นะ เพราะว่าผมตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่ค่อยเห็นเอามาแจกสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Forzathon ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเคยแจกอยู่ครั้งหนึ่ง ไม่ใช่แจกสิ เรียกได้ว่าเอามาขายดีกว่านะครับ หรือถ้าใครอยากจะได้เงินเนี่ย หารถที่ราคาแพงๆเอาไปขายในประมูล คันนี้ก็เป็นทางเลือกนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ย ราคาประมูลอยู่ประมาณ สิบ ล้านได้เลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ ส่วนวิธีการได้คันนี้ก็ถ้าใครอยากจะได้นะ ก็นี่ฮะ ให้เราไปเล่น The Trial ก็ได้มาแล้วนะครับ อาจจะยากนิดนึงถ้าเจอทีมไม่ค่อยดีนะครับผม ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นเลยนะ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วคันหนึ่ง ยังไงก็อาทิตย์นี้ไม่มีรถใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งผมคิดว่าคันนี้น่าจะแทนได้นะ แต่ก็นั่นแหละนะครับ รถมันก็ไม่ได้แรมากถึงขั้นจะหาไม่ได้นะ ซึ่งอาทิตย์นี้ก็ไม่ค่อยมีรถอะไรแล้วอ่ะ ก็อาทิตย์นี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผม ซึ่ง เป็นอีกอาทิตย์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าเบื่อเลย แต่ก็รออาทิตย์หน้ารอรถใหม่แล้วกันนะครับ ซึ่งยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ